ก็กราบเรียนพี่น้องประชาชนก็ผมก็อยู่ในการเมืองก็มาพอสมควรแต่ว่าอาจจะอยู่ข้างนอกเป็นเป็นส่วนใหญ่เป็นนักร้องที่มีผลงานที่พี่น้องอาจจะจำได้บ้างนะครับตอนเป็นสวเนี่ยเราก็ทำในเคสเรื่องคดีภาษีหุ้นชินคอร์ปก็เป็นสวก็ร้องเรื่องของท่านนายกสมัครเรื่องการเป็นลูกจ้างไปรับทำรายการชิมไปบ่นไป นะครับหลังจากนั้นก็ยังทำเรื่องร้องในผู้ดำรงตำแหน่งทางการเมืองไม่ว่าจะเป็นสนช สว สส รัฐมนตรีเนี่ยแม้องค์กรอิสระก็ร้องนะฮะปปช กกต ศาลรัฐธรรมนูญศาลปกครองอะไรเนี่ยเราอะไรที่ท่านทำไม่ถูกและอยู่ในขอบเขตอำนาจที่รัฐธรรมนูญกำหนดกับกฎหมายประกอบกำหนดไว้เนี่ยเรายื่นร้องไป นะครับส่วนถูกผิดเนี่ยเป็นหน่วยงานที่มีอำนาจหน้าที่เขาเขาตรวจสอบ ก็ไม่เชิงฮะการเป็นนักการเมืองไม่ได้หมายว่าเราอยู่ในสภาอย่างเดียว นะครับการเมืองมันเกี่ยวข้องกับชีวิตพี่น้องประชาชนทุกวันนะครับผมก็อาจจะพอมีความรู้ความเข้าใจในข้อกฎหมายในเรื่องของบัญชีเรื่องอะไรก็ทำมาตลอด แล้วก็แจ้งให้สื่อมวลชนทราบเป็นเป็นข่าวคราวไปแต่ไม่ทุกเรื่องนะฮะผมร้องอยู่เป็นประจำอยู่แล้ว
Okay.